โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยกันวันนี้ที่ผมภูมิจะเป็น AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม JUMPAssemble กันอีกเช่นเคยเนาะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูในส่วนตัวของข้อมูลล่าสุดที่ทาง Official เนี่ยหรือว่าทางเพจหลักเนี่ยนะครับเขาเพิ่งประกาศมาเนาะว่าตรงนี้เลยนะครับก็คือตัวเกมเนี่ยเขาขอบคุณเราเนาะว่าที่เข้าลงทะเบียนแล้วก็เข้าไปเล่นเนี่ยอย่างล้นหลามเลยนะครับแล้วก็เขาประกาศมาเพิ่มว่าสำหรับในส่วนตัวของการลงทะเบียนเพิ่มเติมนะครับในวันที่คาดว่าจะเปิดเนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับเวลาเนี่ยนะครับเป็น สิบเอ็ดโมงเช้านะครับของโซนแปดบวกเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคาดการไว้ก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมครับว่าตัวเกมเนี่ยน่าจะเปิดให้ลงทะเบียนเพิ่มเติมนะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนเวลา สิบโมงเช้าซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ยนะครับของโซนแปดบวกเนี่ยมันเป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ดโมงเช้าก็จริงนะครับแต่ว่าของโซนประเทศไทยเนี่ยมันเป็นโซนบวกเจ็ดเพราะฉะนั้นเราต้องลดมาอีกหนึ่งชั่วโมงก็คือเวลา สิบโมงเช้านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครนะครับรอที่จะเล่นเกมนี้ดาวน์โหลดเกมได้แล้วทำอะไรได้แล้วนะครับแนะนำว่าพรุ่งนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยเวลาประมาณ เก้าโมงห้าสิบห้า นาที ห้าสิบเจ็ด นาทีเนี่ยให้มาเปิด วี พี เอ็น รอนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าทุกครั้งที่เข้าเนี่ยเราต้องใช้ วี พี เอ็น นะครับพอเข้าได้แล้วพอรับสิทธิ์ได้แล้วนะครับเราต้องกดลงทะเบียนอะไรก็ได้นะครับอาจจะเป็น เกรด หรือว่า Google Pay นะครับแล้วก็ไอตัว ดี เอ็น เอ นะครับตัวหลักของเขาก็ได้แต่ผมเนี่ยล็อกอินแบบเป็น Google Pay นะครับพอเราล็อกอินได้แล้วเนี่ยนะครับเข้าเกมแล้วเนี่ยเราค่อยปิด วี พี เอ็น ก็ได้นั่นเองนะครับมันจะได้ไม่ปิงหลักๆก็จะประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปโดยรวมเลยนะครับเขาประกาศว่าตัวเกมเนี่ยจะเปิดให้มีการเข้าเพิ่มเติมหรือว่าเปิดสิทธิ์เพื่อเข้าไปเล่นเกมเพิ่มเติมเนี่ยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนเวลา สิบโมงเช้าของเวลาไทยนั่นเองนะครับประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นใครที่รอเล่นแบบว่าเฮ้ยดาวน์โหลดเกมแล้วนะครับ แต่ว่าแบบว่าผมแบบพลาดนะครับเพราะว่าห้านาทีปุ๊บสิทธิมันก็หมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพรุ่งนี้นะครับคุณก็ยังมีสิทธิ์อีกแล้วก็เขาประกาศมาแล้วนะว่าเป็นระยะเวลาสี่วันเพราะฉะนั้นยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านั่นเองนะครับก็รอมาลุ้นเอาดูแล้วกันนะครับว่าเราจะได้รับสิทธิ์หรือเปล่าเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยมารอตั้งแต่เก้าโมงเช้านะครับหรือไม่ก็เก้าโมงห้าสิบห้านาทีแล้วก็มาเปิด วี พี เอ็น รอนะครับไปเช็คในส่วนตัวของอ่าแอปด้วยนะครับว่ามันเปลี่ยนในส่วนตัวของค่าเงินยังถ้าเปลี่ยนเสร็จแล้วเนี่ยก็รอเข้าเกมได้เลยนะครับประมาณสมมุติมันเป็นประมาณเก้าโมงห้าสิบเก้านาทีเนี่ย กดเข้าไปรอเลยก็ได้ครับเดี๋ยวมันก็แบบเด้งขึ้นมาอะไรประมาณนั้นเนาะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ